น่าแปลกครับ ไอ้พวกนั้นน่าจะอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครนะ ซึ่งเคยเห็นกลุ่มค้ายาเนี่ย ซึ่งเคยเห็นกลุ่มค้ายาเสพติด ที่เป็นพรรคพวกของพี่ต้อมพัฒน์พงษ์หอมนาน ที่เคยค้ายาอยู่ที่ตึกพงนะครับ ที่เคยค้ายาอยู่ที่ตึกพงทาวเวอร์เนี่ย เขาบอกว่าอย่าไปสนใจพวกมัน วงการยาเสพติดมันแคบ พวกนี้มันจะมีตัวเครื่องเรียกกันในกรุงเทพมหานครทั้งหมด มันจะรู้ดี มันจะถามกัน พวกนี้มันถามกันไวนะครับ ว่ามันสื่อสารกันไว กลุ่มวงการยาเสพติดมันแคบนะ พวกนี้เดินทางเข้าออกต่างชาติ ค้าประเวณีนะ ในบางคนก็บอกว่ารู้จักหมดแหละ ใครจะเชื่อก็เชื่อ ไม่เชื่อก็ช่างเขา วงการยาเสพติดมันแคบ พวกนี้มันอยู่ในกรุงเทพมหานคร เข้าออกต่างชาติ ยาเสพติดล็อตไหนเข้าประเทศไทยใหม่ๆ เนี่ย กลุ่มพวกนี้จะรู้หมดครับ บอกว่ามีระดับใหญ่นั้นหนุนหลังอยู่ข้างบน แต่สุดจะหลอกระดับใหญ่รูปแบบไหนนั้น ก็ไม่มีใครรู้ กลุ่มพวกนี้พรรคพวกเยอะ แต่หลอกคนไว้เยอะ กลุ่มพวกนี้แนวร่วมมันเยอะ ตำรวจมันก็มี และมันอยู่ในจุดของการขายยา ในวงการยาเสพติดกว้างขวางจะรู้จักกันดี กลุ่มพวกนี้ที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร มีตัวเครื่องเรียกใช้งานกัน มีเบาะแสสายข่าวเยอะไปหมด ยาล็อตไหนเข้ากรุงเทพมหานครล็อตใหม่เนี่ย พวกนี้จะรู้ บอกว่าเป็นเพื่อนกลุ่มพวกไอ้แบงค์ คอนโดสะพานควาย ที่ทำงาน AIS พวกไอ้อาร์ต รู้จักไอ้พวกนี้ดี เขาบอกว่าให้มันปั่นไป อย่าไปสนใจมัน ใครจะเชื่อก็เชื่อ ไม่เชื่อก็ช่างเขา วงการยาเสพติดมันแคบ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ